สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นวันสงกรานต์นะครับ ดนตรีที่ ได้ยินก็เป็นดนตรีที่แห่ แห่สงกรานต์กันอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถไฟฟ้า สามล้อไฟฟ้าปรับเบาะเป็น เป็นหนึ่งที่นั่งก็ได้สองที่นั่งก็ได้สามที่นั่งก็ได้นะครับ เป็นรถสภาพดีสวยๆราคาเบาๆนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ ระบบต่างๆก็ใช้งานได้ครบแบตดีแบตทนนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ มีที่ชาร์จแบต แล้วก็ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ได้นานนะครับ แบตทนนะครับผม ท่านใดสนใจหารถใช้งานราคาเบาๆ ไปไร่ไปสวนไปวัดไปวา ไปตลาดนะครับ ใกล้ๆนะครับ เงียบๆนิ่มๆนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ มีกุญแจสองดอกพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเด้อรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่นะครับ กุญแจสองดอกครับขี่ไปได้เลยครับเบาะก็สามารถปรับมาเป็นเบาะเดียวก็ได้นะครับ เลื่อนเป็นสามเบาะก็ได้นะครับ ว่าสิขี่ให้เบิ่งอยู่ก็สิบ่สะดวกขี่แล้วนี่ เดี๋ยวสิขี่ให้เบิ่งก็ได้นะครับ พี่น้องเนาะ แรงดีนะครับ เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะขี่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ไวคือแรงแท้ ครับพี่น้องนิ่มๆเลยครับ ผมก็บ่เคยขี่จักเทื่อเด้ครับนี่เฮาแต่ขี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ เสียงหยังมันน้อดังติดๆนี่น้อ แบตดีแบตโดนใส่ได้ทนใส่ได้นานครับพี่น้อง มันขี่มือเดียวเด้อครับพี่น้องมันกะ อ่าเบรกหน้าเบรกหลังก็ใส่ได้นะครับ อ่าอันนี้มันล็อก ไฟเลี้ยวมันบอกตัวนี้ ครับผมไฟเลี้ยวนะครับ ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ครับ ห่วย ไฟหน้าบ่วะเดี๋ยวสิเปิดไฟหน้า ไฟหน้าครับพี่น้อง ระบบต่างๆใส่ได้ครบครับรถเพิ่นซื้อมาบ่ค่อยได้ใส่นะครับ ก็เลยมาขายต่อ จอดไว้ซื่อๆอย่างเดียวครับพี่น้องบางทีมีแต่ขี้ฝุ่น แต่ขี้ฝุ่นเต็มเลยครับ ตะกร้านี่ก็ปรับใส่ได้นะครับนี่ครับ ใส่ได้ครับ ครับใส่ของคือเลื่อนไปก็ใส่จังซี่นะครับ เดี๋ยวไปเลี้ยวรถก่อนนะ ไอ้เร่งเบาๆกันเลยพี่น้อง บ่กล้าขี่แห้งแล้วเนี่ยคนบ่เคยขี่แห้งเนาะ คนบ่เคยขี่รถอันนี้จักเทื่อ ได้ยินเขาว่าเลี้ยวมันสิปิ้นเด้พี่น้อง เลี้ยวเบาๆตัวเนาะเฮาบ่เคยขี่เนาะ <laughs> อ้าวผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเบาๆเลย เอ้ยบาดนี้ อันปกติมันบ่ดังติดๆเด้ครับผมเฮ็ดบ่เป็นซื่อๆอันเจ้าของเพิ่นไปตลาดครับผู้เพิ่นขี่เป็น ผมก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ราคาเบาๆครับราคาที่ตั้งไว้ก็ อ่า เก้าพันเก้าร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเด้อ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่ครับแล่นหูดับตับใหม่เลยก็ได้ครับผลแล่นมักเร็วเลยเด้ ครับ แนวชาร์จแบตชาร์จหยังมีครบหมดครับอ้าวรถเพิ่นมารถเพิ่นมา โอ้ยหลีกรถก่อนหลีกรถก่อน อ่าไปต่อโอ้ยนิ่มๆเลยครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่ไก่ไก่ส่งในทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้อง รถราคาเบาๆรถเดิมๆดีๆระบบต่างๆใส่ได้ครบนะครับ ใส่ได้ครบเมื่อทุกระบบนะครับผม นี่ครับ หน้าจอมันครับ รถใหม่ๆนะครับเพิ่นซื้อมาบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ บ่ต้องเปลืองน้ำมันครับน้ำมันแพงเอาไปใส่เลยคันนี้ครับ เที่ยเดียวจบครับซื้อรอบเดียว ครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดพี่น้องทุกๆท่านทุกๆค่ายทุกๆภาคนะครับ เทนาก็ไปแล้วนะครับเทนาไปไอ้ชลบุรีนะครับผมไปส่งมื้อนี้นะครับคิดว่ามื้อสองมื้อก็จะฮอดเพราะว่า อ่ามันรถติดแน่ครับช่วงนี้ครับแต่ว่าทีมงานเฮาก็บ่ได้ปิดนะครับรับส่งทั่วไทยเลยนะครับผม อีกอย่างไอ้ เวฟนะครับเวฟคันแดงก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ยังเวฟคันแดงที่รีวิวแม่งมือสองมือหันคันเดียวนะครับ รุ่นอื่นๆก็หมดไปแล้วนะครับก็รอติดตามผลงานคันต่อๆไปนะครับก็ยังมีอีกหลายคันนะครับที่จะมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังติดตามนะครับผม เอาครับคลิปนี้วันนี้ก็สิขออำลาพระจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ราคาที่ตั้งไว้ก็ราคาหลักพันครับเก้าพันเก้าครับสนใจติดต่อสอบถามต่อรองได้นะครับมีส่งเก็บเงินปลายทางครับราคาเบาๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ